ยุโรปครั้งแรก เออ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เย้ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะคะ ทริปนี้เราไปยุโรปกันเลยนะ ใครอยากมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็มาร่วมทีมกันได้นะคะ เย้ เดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋ากันตรงนี้นะคะ
เราจะเดินไปเรือประมาณกี่นาทีนะ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีนะ
ตอนนี้ปิดให้บริการเนื่องจากอยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ ขออภัยในความ
เย้ถึงแล้ว อากาศเย็นมากเลย อยู่กับพี่หมอแอนตอนนี้
เออ
ดีมากเลยค่ะ อันนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะคะฮิลตันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ถึงแล้วนะคะ ห้องเรานะ อยู่ตรงนี้เลย ห้องริมเลย นี่กระเป๋าค่ะ โอเค เข้ามาเลยค่ะ
วันนี้ห้องนะครับ โอ้ห้องใหญ่มาก
อ่าเอาของวางตรงนี้วางวางบนโต๊ะ วางโต๊ะเนี่ย เอาของวางโต๊ะเนี่ย
นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มาก
เรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะคะ ก็เราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้น
ด้านไหน
บ้านที่มีชื่อ วิหาร จับมือกันไปเลยค่ะ วันนี้เราจะข้ามไปเที่ยวในตัวเมืองเนาะ
อ๋อ
นั่งเรือกอนโดล่า เย้
โอเค
ตอนนี้ระหว่างรอขึ้นเรือกันโดล่านะครับ ทุกคนก็พร้อมมากเข้าคิว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ เรือกอนโดล่า
ว้าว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  ก็จะตื่นเต้นนิดนึง
สวย
ว้าหมุนไปหมุนไปเออ
อุ้ยแต่สวยมาก
หมุนไปหมุนไป หมุนไปเออหมุนไป เออไปเออ
อุ้ย
โอเค
ที่จะเป็นร้านค้าเต็มไปหมดเลยค่ะของเวนิสนะคะ ทุกคนที่จะช้อปปิ้งก็จะเข้ามาในตรอกซอกซอยแบบนี้ก็จะมีของฝากเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีช็อปแบรนด์เนมมีพิซซ่ามีไอติมค่ะ รอบที่สามค่ะ
รอบที่สามไหมโอ้โห
รอบสามแล้วเจอตัวร้านนี้
รอบสามแล้วครับกี่รอบแล้วครับเนี่ย
ที่สุดรอบสาม
รอบสามเจอ
น่าจะมีสี่ห้าหกถ้ายังไม่ไปจากที่นี่
โอ้โห
นั่งฝั่งนี้
เขาต้องนั่งสุดท้ายเพื่อนเนาะ
balance หน่อยนะ
ไม่ได้ เออ แล้วเขาไปเอาปลาที่ไหนมา
ขอภาพสวย
ตรงนี้ว่างอีกร้านหนึ่ง
แล้วเราล้างมือไหมคะล้างมือ